ผมขับไหม
น้องบอกว่าคันนี้มันขับยากอะค่ะลองขับดู
ผมขับเอง
ไป
ก็ได้ค่ะก็ถิ่นไม่เคยขับอะขับแต่ฟิลเลียอะไรนั่นอะ
เออ ป้า คิดว่าไม่มีอะไรทำ
ฟูเรีย เออแล้วผมต้องไปถอดชุดเลยเปล่า
เปลี่ยนเลยก็ได้นะคะเพราะว่ามันกิจกรรมจบแล้ว
เออส่งโรงเรียนที่ไหนเนี่ย
คุณกาลาดมันอยู่ตรงกลางอะกาลาดอันนั้นอะ กาลาดตรงหน้าตึกแดงอะ
กาลาดนะตึกนะกาลาดเหลืองใช่ไหมไอ้ยกาลาดตรงนู้นโอเค
กาลาดอันนู้นอะ
โอเคโอเคโอเค เป็นไงเมื่อกี้สนุกไหม
แป๊บนึงนะคุณฮัลโหลเลมฮัลโหล
เออ
กาถิ่นเอาให้ลุกไปแล้วเมื่อกี้ลองถามน้องดูนะโอเค ตอนดึกๆอ่ะมันจะเป็นแบบกึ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 บอ่ะมันหน่วงหน่วง
เกือบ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  มันเป็นแบบไหนวะ
มันเป็นแบบ
เกือบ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 อะ
หน่วง <laughs>
น่าใช่ ซีรีส์10ป่ะเนี่ย คันนี้คือประมูลเหรอหรือซื้อปกติ
ประมูลค่ะ ที่นี่มีแต่รถประมูลกับกาชา
อ๋อแสดงว่าT20ก็คือกาชาป่ะ
ใช่ค่ะ
XA
น่าจะประมูล
เอ๊ะประมูลเหรอทำไมตอนนั้นมาเห็นคนขับเยอะจัง
จำไม่ได้ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
อืมผมถามคนดื้อนะมันก็เลยก็ได้นะ
อ๋อก็กฐินมีรถแล้วอ่ะกฐินก็เลยไม่ได้สนใจแล้วแล้วเพื่อนจะประมูลก็ไม่เคยได้อยู่ประมูลตลอดเลย
จากโรงเรียนที่ไหนอะ
จับโรงเรียนที่กาลาดค่ะไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนหรือยังนะคะแต่ว่าต้องไปดูก่อน มันขับยากไหมคะ
ก็ขับรถนะก็ ขับรถอะ แต่มันคุมยากมั้งที่เขาพูดกันใช่ไหม น่าจะใช่ แต่เราขับทางตรงไหม นั่นแหละเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ให้กสินพานำครับ ไม่เป็นไร
อันนี้กาลาดเนี้ยแหละ
เล่นไม่เต็มมาเข้าวอลเซลได้ปะ
ไม่เหมือนเขาเปลี่ยนที่แน่เลยอ่ะเดี๋ยวก็ถึงไปดูก่อนนะคุณ
ได้ ขอบคุณมากนะครับเอ้า
เอ้าโทนี่เหรอเอ้าดูว่าเด็กกับแก๊งอ๋อโอเคครับผม
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับเราดูเด็กกับแก๊งแม่งชอบโดนต่อยด้วยวันเด็กอะ วิ่งวิ่งมาซัดซะแล้วดูเด็กกับเด็กแก๊ง
<laughs> ขอบคุณครับ แค่เปิดก่อนเลยสัตว์ ล่าสุดอัพรูปไหนไปวะ อ่ะ
มันน่าจะอยู่ตรงเวทีแล้วค่ะเขาย้ายอ่ะ
อ๋อโอเค เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกที ขอเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหม
ได้ค่ะมีตังค์หรือเปล่า
มีอยู่ครับมีนิดหน่อย รวยดิที่นี่
โอ้ย <laughs> ไม่รวยอยู่กับพี่เลยหมดค่ะ ไม่ทำงานเท่าไหร่ด้วย
ไม่มีอ้าวไม่มี easy หาตังค์เหรอครับที่นี่ ไม่มีลุงลุงแจกไพ่เหรอ
มีแต่ว่ามันไม่ค่อยได้อะสิคะ
มันไม่ใช่อยู่ที่ใครอยู่ที่คุณ
แต่ว่าปกติอะพอฝนมันตกเสร็จแล้วมันเปลี่ยนอากาศอะคุณเห็นอันนี้ไหม ตัวเลขอยู่ตรงขวามือข้างบนนะคะ
ครับ
มันจะ ต่อจากหน้าฝนมันจะเป็นหน้าหนาวแต่ว่า
มันจะร้อนใช่ไหม หน้าหนาว
บางทีมันก็ไม่หนาวอะแล้วแต่พระเจ้าอะ
ถ้าสมมติมันหน้าหนาวผม ผมใส่ถุงมือไว้เปล่า
อืมมันต้องมีผ้าพันคอด้วยมั้งมันก็จะอุ่นอะ85%ค่ะ
อ๋อ หน้าฝน
ใช่ไหม85%ขึ้นไปมั้งคะมันจะอุ่น
หน้าฝนแล้วก็หน้าร้อนใช่ไหมครับ
ถ้าหน้าฝนแล้วส่วนใหญ่มันเป็นแบบว่า หน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวแล้วก็เป็นหน้าปกติแบบเนี้ย
อ๋อ แล้วถ้าน่ารักนี่เป็นคุณหรือเปล่าอันนี้
ไม่ค่ะเป็นคุณมากกว่า <laughs>
เฮ้ยคำนั้นนะ
ขอบคุณนะ
อ่ะแล้วก็
อันนี้เดี๋ยวขับรถไปตรงเวทีไปจับโรงเรียนก่อนนะคะ
ได้ครับ ไม่ปั่น ปั่นมาตากกันแบบนี้ดีแล้ว เจนได้เท่าที่เจนพอนะ อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ นี่ตรงนี้ค่ะตรงนี้
คนอยู่โรงเรียนอะไรนะ
สีเทา โฮเซน
อะไร
กระถิ่นไม่เคยจำโรงเรียนได้เพราะว่ากระถิ่น rotate ไป3โรงเรียนแล้ว
เอ้า คือเปลี่ยนไปเรื่อยเหรอ
เขาพอครบรอบเขาก็จะเปลี่ยนนะคะไม่รู้ว่าทุกๆกี่เดือน จับยัง
จับแล้วไม่ขึ้นอ่ะ
คุณกด
กดแล้ว เชี่ย กดแล้วอะ หน่วงหรือเปล่า
รอก่อนมั้งคะ
น่าจะได้แล้วมั้งเดี๋ยวก็สุ่ม น่าจะใช่แหละ เอาจ้ะเจ็บแล้ว
โรงเรียนสีดำ ลุงอยู่โรงเรียนสีเทากับกฐินด้วยกฐินไม่อยากอยู่โรงเรียนเดียวกับลุงเลย เพราะว่ามันลำบากอะ เพราะว่าบางทีแบบไม่รู้ว่าลุงอยู่อย่างเงี้ย
เอ้ยทำไมไอ้ป้ายมันหัวไม่ออกสักที
หึ
อ๋ออ๋อ
อะไรนะคะ
อันนี้คุณจะไปไหนต่ออ่ะผมไปส่งผมที่กุญแจแดงได้ไหม
ได้
ที่เฉินเขาอยู่ที่นั่นน่ะ เขาน่าจะอยู่กับลุง แล้วปกติคุณทำอะไรที่นี่อ่ะ
เข้ามาปุ๊บก็ไปตีลิงก่อนแล้วก็ถามเพื่อนว่าทำงานอะไรกันแล้วก็ไปช่วยถ้าเหนื่อยจากเพื่อนก็ไปทะเลทลาย ไปดื้อ
ดื้อใช้คำว่าดื้อ
ไปดื้อไปซน ไปแบบแกล้งคนอื่นเขาแบบเนี้ย <laughs>
เออรู้เรื่อง ล้อที่อยู่ดูไว้แล้วใช่ไหม
รู้ค่ะรู้ข่าวจากอาฮิรุ
อ๋อ ว่างๆก็พาเรียนไปเจอซอที่ใส่ชุดดูไว้ดิ
อืมกฐินไม่ค่อยกล้าไปหาพี่มารีเท่าไหร่เลยค่ะอยากเข้าไปหาบ่อยๆอยู่แต่ว่าไม่ค่อยกล้า
เพราะ
ไม่รู้ว่ามันไม่ได้คุยกันนานมั้งคะมันก็เลยเป็นเขินๆเกร็งๆอะ
อะไรอ่ะ
ครับลุง
ฮะ อย่างเหี้ยวะ เมื่อกี้ที่เสียงอะไรเหมือนผมปะ
ไม่ค่ะเสียงอะไรเหรอ เสียงว่า นู่นคุณมันอยู่ตรงนู้นนะ
อยู่ไหนอะมาให้หน่อย
ตรงเนี้ยค่ะข้างหน้าตรงไปเลยแล้วก็ เลเบลใช่ไหมคุณจะมาเลเบลใช่ไหม
ใช่ อ๋อนี่เหรอ
เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ คุณจะรอเฮียอยู่ตรงนี้เหรอคะ
เขาอยู่ข้างใน
โอเคค่ะ
อ๋อคุยกันขอบคุณมากครับ
แล้ว โอเคค่ะ
ไว้เดี๋ยวผมทักหาก็ได้
ไปหาเฮีย
ได้ไหม
ได้ยินเขาไปหาเฮียค่ะ
ไม่หาเฮียเหรอ
ใช่คุณอะไปหาเฮียเดี๋ยวกฐินจะกลับบ้าน
อ๋อแล้วก็ มีความสุขมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้มีความสุขมากๆนะครับเสียง
นี่กูกินข้าวเสร็จยังได้เลยเหรอ
ใช่พี่กินข้าวพี่กินข้าวรอได้อ่ะ
อ้า ว
ไอ้โท
เอ้ยพี่
อ้า
นี่
ชาย
อะไรโทนี่มาแล้ว
ว
ว้าวว้าวว้าว
ไอ้เมื่อกี้อยู่แก๊งอะไรไม่รู้โดนกระทืบเละเลยสัตว์
เละแหละที่หมายมึงแต่ละแก๊งโคตรเยอะ
ไม่ต่างจากคนเนี้ย ไม่ต่างจากคนเนี้ย
เชื่อไหมอยู่ลำบากจริงเนี่ย
แต่คนแม่งเยอะจริง
น่าโดนกระทืบแบบ
สงครามโซเวียต
กระทืบแป๊บเดียวเลยอะกระทืบแบบแป๊บเดียวเลยอะ แล้วลุงอ่ะลุงอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหเห็นมีดแม่งแทงสองทีสัตว์
ลุงน่าทำธุระอยู่บ้างแต่เมื่อกี้ถามอยู่
กูบอกเลยนะ
อ๋อ
เฮ้ยแต่ระวังเจอไอ้แก๊งไอ้นี่หน่อยก็ดีนะพี่ว่าเกรงว่าแม่งจะกระทืบเราหมดเลยเปล่าไม่รู้
นี่ไงนี่นี่ไงกิ้งก่านี่ไงนี่ไงกิ้งก่าเนี่ย
ก่อนไม่ได้ก่อน
ข้างหน้าเฮียเนี่ย สีขาวอ่ะ
มาสองคนไม่เอาหรอกเชื่อดิ
ใส่เลยปะล่ะเราใส่เลยปะล่ะ
อ้าไม่สั่ง
เลข44
เอาก่อนรอดูก่อนว่ามันเอาไง
อุ้ย เฮียเฉยคนเดียวก็ไหวเนี่ยจริงๆ
ว่าปูเลยดิโดนพวกหาเนี่ยกระทืบยับ
มันคือใครอ่ะ นั่นคือใครอ่ะ
เองจำไอ้เฮียลุงจดได้ไหมล่ะ
ลุงโจทย์จำได้
เออ ไอ้หาบ๊อบเนี่ยมันจะมาเอาคืนอะ ลุงมันที่มันตายอะ
ลุงที่มันตาย
นี่ไม่มีติดตัวไงหมดแล้ว
คือไอ้บ๊อบนี่คือใครหลานมันเหรอหรือลูกมัน
เฮ้ยแป๊บหนึ่ง
ไอ้บ๊อบคือหลานมั้ง
ไม่น่า
ไอ้ผม
ไม่น่าเกิด
เฮ้ย ผม ไอ้ผมมีนี่อยู่
เนเซีย
<laughs> ข้าวเจ้าอยู่
แต่เขาเจ้าวะ
ในเก่า
อ๋อเยโดเด็กเก่าคั่วการเหรอ
ฮัลโหลอยู่ไหนอ่ะ ฮัลโหลอยู่ไหนอะ
อืม
อยู่เลเวลเหรอตู้ใช่ไหมนี่อยู่ตู้เนี่ยมาหาได้ดิ
เด็กเก่าเด็กเก่า เฮียไอคนเจ้าชู้ที่สุดอยู่ขวามือปะวะ
นะครับสวัสดีครับดาราไฟ
สวัสดีครับดารา
สวัสดีครับ
พี่เจนทีจันทร์อังคารที่พี่เล่น
โอ้ไม่ครับตอนนี้อยู่ที่10ครับอย่าพูดเลยครับพูดแล้วช้ำว่ะเฮีย
พูดแล้วช้ำ
พูดแล้วช้ำจริง
โหดโคตรโหด
โอ้ยเล่นไม่เป็นเลยแบบเล่นไม่ออกกันเลย อย่าพูดเลยพูดแล้วช้ำจริง
อยู่หน้าตู้เนี่ยยืนอยู่หน้าตู้เนี่ย
เดี๋ยวอยู่มึงอะมึงรีบๆเอา
ตอนนี้ก็ยังว่างอยู่ใช่ไหมมาคุยได้ฝั่งนู้นไหม
ใช่
มาก่อนเร็วอยู่ไหน เฉิน
ที่ต่างประเทศเขาจะรีนะรอก่อนไหม
เราจะคุยทีเดียวก็ได้
ไปกระลาก่อนไปกระลาก่อนไหม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงดิเขาก็อยู่เนี่ยกำลังมา
ใช่เหรอ
ไม่ได้
ขอตังค์
ไปกระหล่ำนี้ไป
ได้เลยได้
ไม่ได้มีก็
ผิดคันมาเพื่อน
ว่าไงคิงคอง
อยากกลับคันนี้ครับขอโทษที
พี่เฉินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอเซิร์กอะไอเหี้ย
ข้าเจ้าขอข้าเจ้า
เสียงคุณ
เจ้า
อ๋อโทนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข้าวเจ้า
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับได้ดีได้ดีหรือยัง
พี่เป็นเรื่องปกติแล้วที่พี่จำไม่ได้อะ
ชีวิตยังจะดีขึ้นเยอะใช่ไหมครับ
อ๋อเยอะเลยฮะ
เข้าใจครับ
ปากโคตรดี
แต่ก็ดีแล้วแหละครับก็ดีแล้ว
โอ้ย
หมัดความรักครับเขินนะ
เจ้าขอตังค์หน่อยได้ไหม ขอตังค์หน่อยได้ไหม
ฉลามด้วย
ครับ
เฮียผมไปทำงานก่อนนะเฮีย
ไม่ได้จะมีปืนด้วยครับใช้ได้น้องจากกัน
เฮ้ยเจอกันเซิร์ฟเฮ้ยเขาตอบ
แต่ผมมา
น้องชาย
792 480เดี๋ยวไปมันกันเดี๋ยวไปมันกับพี่ชาย
โดดรถอะไรมา
ก็มันไม่มีอ่ะ
4 ต่อ 2
ได้ไหมปกติก็ให้
มาเต็มปะคนเยอะปะ
อิจฉารถคุณจังเลยนะครับมีคุณคอยดูแลขนาดเนี้ยอิจฉารถคุณจังเลย
กระเป๋า
กระเป๋า40
เอามุกเเอาพี่มุกใครวะ ไม่มีเหรอ
เฮ้ย
เหรอไปไหนวะ
ขอเราอย่าแซวขอเราอย่าแซวเนาะ
เยอะๆนะ
คนอยากเลยว่าเป็นเพื่อนเธอเลย เป็นเพื่อน
มันหน่วง
ขาวด้วยแหละ
เอาบันนี่
ยังไม่เข้าเลย
น่ะเข้าแล้วน่ะ
ขาวปะ
ยังไม่เข้าเลย
เข้าดี
เฮียอากาศ150
เอ้ย447 447
ไม่กูวะ
440เบอร์พี่ว่ะ
กูได้ฟรีแล้วขอบคุณมาก 5,000
โอเค
โอ้ย
447โอ้หน่วงจัดเฮ้ยขอใหม่ได้ไหม447อ่ะขอใหม่ได้ไหม
ไม่ขอพี่เชิญนู้น
โอ้เดี๋ยวนี้ไม่เลี้ยงแล้ว
เราก็ให้เกียร์ไปเนี่ยนี่ก็เราให้พี่แล้วก็ให้พี่แล้วไม่เป็นไรอย่าเอาคืนเลย
กระเป๋าอะไรนะดีๆ
เราให้ของเราเราให้ของพระเราให้ของพระของเจ้าเราจะคืนเหรอ
447
ปั่นแม่งปั่นแม่งไอ้เหี้ยปั่นให้มันแบบหมั่นเราอะ
ว้าวไอ้เหี้ยโคตรเยอะขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
บวกอะไรมัน
โอเคโอเค
แล้วยูจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยอยาเสียเลือด
โคตรรักกัน
เจ๋วว่ะนะ
เออแม่งเฟี้ยว
ใช่เหรอ
แต่เกมอยู่กับลูกมันน่ารักตลอด
เอาจริงเดี๋ยวก็ฟาร์มวันนี้เดี๋ยวก็ปลอมตัวฟาร์มวันนี้ไอ้เหี้ย
ลูกที่ไม่ก็ดีแบบเนี้ย จริง
เฮ้ยคนนี้อันนี้แฟนเลยแฟนจริง ๆ เลยคนนี้
แล้วมึงเห็นพวกไอ้นี่ไหมไอ้พวกชุดสีไอ้สีขาวไหมนั่นแหละ ที่เราไม่ถูกชะตากับมันแล้วดูแล้วน่าจะโดนกระทืบก่อน
ก็รู้เนี่ยครับก็รู้
เอาเราแน่
ได้50,000
เอาเราแน่
ผมได้50,000
แม่งสดไม่จริงหรอกถ้าแม่งสดจริงแม่งเปิดกูแล้วแม่งอยู่ตั้งเยอะ
เออ
จริงเฮียจริงจริงจริง
ไปแล้วอะไรไอ้เดนล็อกไอ้เดนล็อกของเราวิ่งเข้าไปน่ะพวกมัน
เดินไปไหนวะรถไม่จอดอยู่นี่รถ
อ๋อไอ้เดนร้องที่ใส่ไปเยอะพวกมันเหรอ
ใช่ครับที่ใส่เนี่ยที่ใส่แบบคนดำไอ้ที่ดำหลังอะ
จอดอยู่ขอจอดอยู่
แม่งปวดหลังวะ
ของเยอะมั้ง
ใครวะ
ก็อย่างเงี้ยคนเหนื่อยงาน
ฮัลโหล
ดูสภาพมันดิ
คุณชื่ออะไรอะ อาทู
ทำไมคะเฮีย
โทนี่ขอตังค์ดิ
อะไรนะ
โทนี่
ครับ
รู้จักเหรอ
ใคร
ถามไอ้โทนี่เอา
คุณ
คะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
คุณชื่ออะไรนะ
ชื่อปลาทูค่ะ
ไม่รู้จักเหรอ
เออนี่
เงียบเลยคืออะไรวะ
เธอนี่
อะไรวะ
ขอตังค์ดิ ขอตังค์หน่อยดิไหม
เฮียหนูไม่มี
เออมีไม่มีเท่าไหร่
เขาปล้นละเอียดเลยอะ
ไม่มีบอกมีเท่าไหร่เอาไม่มีมีเท่าไหร่
เฮ้ย
แสนเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนูเหม่อแป๊บนึง
โทนี่มัน
มีอะไรตะโกนดัง
ไม่ตังค์ใช้เลย
โทนี่มีคน
นี่ก็เมาไม่หยุด
ขอตังค์ใช้หน่อยได้ไหมครับ ไม่ต้องเยอะ
ฮัลโหลข้าเจ้า
โทนี่เลขถ้าเลขอะไรคะ
ขอขอ
468ครับ
ขอเบอร์ฮานะหน่อยดิส่งมาให้หน่อยดิ ฮานะอยู่ไหม
468ครับ
โอเคโอเค
อ๋อขอบคุณครับน่ารัก
ชื่ออะไรคะ
โอเค เอ้ยโทนี่มีคนหนึ่งมึงขอได้ หัวหน้าแก๊งด้วย
เดี๋ยวเราแกงอะไรครับเนี่ย
ฮานะไง
ไปไป
ไปขึ้นรถ
เร็ว
อ้าว
ไปไงอุ้มมาได้เปล่า
ไอ้เกียร์ขึ้นรถมา
อุ้มได้ปะ
นกใครอะ
ไปพี่ไอ้พี่จะ
พี่ขโมยรถแก๊งพวกเกียร์น่ะมา มีรถพี่คันนึง
ไอ้เหี้ย โคตรเกลียดเลยวะ
ขโมยรถแม่งเลยสัตว์
นี่แก๊งมันเหรอ
เออรถแก๊งมัน
ไม่ใช่นี่ใช่เหรอ
ดูขโมยหมดอ่ะ ขโมยหมดอ่ะ